เรียนเชื่อว่าในปัจจุบันไม่เฉพาะประเทศไทย แต่เป็นประเทศทั่วโลกนะคะที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของตัว ESG เพราะเนื่องจากว่าการสร้างการเติบโตต้องมองในมิติของการเติบโตอย่างยั่งยืน ซึ่งประเทศไทยนำการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นไปตามกรอบแนวทางเป้าของการพัฒนาอย่างยั่งยืน SDG Goals มาเป็นกรอบ ซึ่งทำให้เราไปมีข้อตกลง Paris Agreement ในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือการนำการพัฒนาอย่างยั่งยืนในมิติของสภาพแวดล้อม ในมิติของสังคม ในมิติของธรรมาภิบาล มาปรับใช้ขับเคลื่อนเข้ากับกลไกกระบวนการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ไปจนถึง value chain ต่างๆ กลต.ในฐานะที่เป็น regulator กำกับตลาดทุน เราเห็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นเรื่องที่สำคัญ จึงนำการพัฒนาอย่างยั่งยืนในการที่จะยกระดับตลาดทุนไทยสู่ Sustainable Capital Market ซึ่งเป็นแผนยุทธศาสตร์หลักของตัวสำนักงาน อยากให้การขับเคลื่อนทางด้าน ESG ของตลาดทุนไทย เป็นหนึ่งในการที่ช่วยให้ประเทศบรรลุเป้าหมายที่สำคัญทางด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบรรลุ SDG ในปี 2030 การเป็น Net Zero ในปี 2065 ในการส่งเสริมความยั่งยืนให้แก่บลจ.สำนักงานกลต.ได้จัดให้มี iCode ซึ่งเป็นหลักการการลงทุน การจัดการเงินลงทุนด้วยความรับผิดชอบ หรือใช้หลักการของ Principal Responsible Investment เพื่อสร้างความยั่งยืนให้แก่บลจ.รวมทั้งใช้กองทุนรวมให้เป็นเครื่องมือเป็น Market Force ให้เกิดการกระทำดี การดำเนินการกิจกรรม ESG ในฝั่งของผู้ระดมทุนด้วย ทั้งนี้กลต.พร้อมสนับสนุนการลงทุนผ่านกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนไทย ESG ที่ภาครัฐให้การสนับสนุนโดยการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีแก่ผู้ที่ลงทุน กองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนนี้จะมีเม็ดเงินที่ไปลงทุนกับตราสารหนี้ ตราสารทุน รวมถึง Investment Token กับผู้ระดมทุนที่ให้ความสำคัญมีกิจกรรมทางด้าน ESG จะเป็นประโยชน์ทั้งผู้ที่ลงทุน มีการออมเงินระยะยาว ได้ทั้งสิทธิประโยชน์ทางภาษี และได้การสนับสนุนในสิ่งที่เป็นกิจกรรมเพื่อการยั่งยืนของสังคมไทย ขณะเดียวกันก็สนับสนุนกิจกรรมและการเปิดเผยข้อมูล ซึ่งทำให้ประเทศไทยสามารถขับเคลื่อนไปบรรลุเป้าหมาย SDG Goals รวมถึงในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ในอนาคต